ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มจะพามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดแด นะครับพ่อแต้มกับขอโทษขออภัยเด้อปกติพ่อแต้มสิลงไปแต่เช้าเนาะครับเนาะมื้อนี้ติดธุระ ครับหลายอย่างก็เลยบ่ทันได้มาคุยกัน ครับ วันศุกร์ที่ห้าเนาะครับเนาะพฤษภาคมหกหก ครับลาวพัฒนาออก สามสี่หก สามสองสอง ครับเลขล่างก็ออกหกสามนะครับเนาะ ครับหกสามงวดที่ผ่านมาไปเข้าบน กลับมาออกล่างอีกเป็นยังได้หกสามนี่คือยัง <laughs> ครับส่วนบนก็ออกเป่า ขันเป่านี่ก็สิยากอยู่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งว่ามีอาจารย์แน่ๆเข้าอาจารย์แน่ๆหลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากหนุ่มสวนยางนะครับ ครับหนุ่มสวนยางมีแปดสามโอ้ สองหก เสียดซิวเนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นวิ่งแปดกับสอง ครับสองนี่เข้านะครับสายรูดสายวิ่งนี่ ครับมันออกสองสองนะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งแปดกับสอง แต่ว่าเพิ่นไปเน้นที่แปด ครับแต่ว่ามาออกสอง สองสองครับสายวิ่งสายรูด ก็สิโศกมันอยู่เนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งรูดสี่กับศูนย์ สี่กับศูนย์ก็ถือว่าหลุดไป นะครับ เอาแตะเลขวิ่งบนนะครับเนาะสอง ครับ ไปต่อที่ปูสมหวังครับ เอฟ ซี ครับปูสมหวัง ครับเบิ่งเลขติดเลขเคียงปูนะครับเนาะ โอ้เลขติดเลขเคียงมีแต่หกนะครับ หกตัวเดียวก็ถือว่า พวกเขาพวกนั้นเนาะครับอยู่ซี่เนาะส่วนจับคู่ จับคู่ก็หลุดไปนะครับแต่ว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งลูดของปูนะครับเนาะแปดกับหก ก็ปรากฏว่าเข่าหกนะครับเนาะนี่ ครับล่างออกหกสาม เขาจะเลขวิ่งนะครับ แต่ว่าปูสมหวังนี่เลขวิ่งปูนี่ดีเดินดีนะครับเนาะบอลผัดจากงวด แต่ว่าเลขจับคู่จับยังกะ มีหลุดนะครับ เอาโอ้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณด้วยครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับกับปูสมหวัง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณในไลน์ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม นะครับเนาะเอา ไผบ่โศกบ่มันกะ วันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ตามกันต่อ นะครับ ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับเป็นยังไงครับเซียนคนริมทางโอ้บนวิ่งรูดห้ากับหก หกก็ไปล่างอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะเนี่ย ส่วนจับคู่มึงดูครับ หกสามเข่าล่างตรงๆนะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นให้ห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าสองหกสองนะครับเนาะมาออกล่างหกสาม ครับส่วนเลขสามตัวก็โอ้ห้าสอง ออกสองสองนะครับเนาะ สามสองสอง
ลูกสิบห้าคน
ครับบันส่วนล่างครับ
เปิดค่ายมวยเลย
อาจารย์ให้มาสองกับสาม
ตีมวยหมดทุกคน
ก็เข้าสามนะครับล่างเนาะ
พอเปิดค่ายมวยลูกสิบห้าคน
ครับ
มาออกรายการ
ส่วนจับคู่มีสามหกครับเข่าล่างแต่ว่าเข่าตัวกลับเนาะอยู่ซี่
ตีมวยหมดทุกคนสิบลูกสิบห้าคน
ครับ บนเข่าตรงตรงล่างแต่ว่า <laughs> ให้ล่างแท้ๆเป็นเข่าตัวกลับนะครับเนาะเข่าตัวเน้นพร้อมนะครับ เซียนคนริมทาง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้อ ครับคันในเบิ้งได้ติดตาม พ่อแต้มก็อย่าลืมนะครับเด้ออาจารย์ ครับวันจันทร์ส่งมาให้อีกเนี่ย นะครับเนาะอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับงวดที่ผ่านมากับเขาหกสามตรงๆ ครับงวดนี้ก็ เขาล่างตัวกลับนะครับเนาะ ครับ ไปต่อที่ พ่อแหล่ พ่อแหล่วิ่งบน รูดหนึ่งกับสอง เข้าสองเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ สายวิ่งสายรูดได้นะครับเนาะกับพ่อแหล่ ครับ ส่วนจับคู่ก็ ลุดไปนะครับเนาะมีสองสามเรียกออกสองสองเออเสียดไปเต็มหนึ่ง ครับส่วนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ก็หลุดไปนะครับเนาะธรรมดา ก็มีเขามีหลุดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเตรียมก็ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวงวนจันทร์ตามกันต่อนะครับ เอฟ ซี ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคายบนล่างนะครับเนาะ วิ่งรูดสามกับสี่ ก็ปรากฏว่าเข่าสามนะครับ สามไปเข่าล่างนะครับเนาะ เบิ่งเด็กจับคู่เพิ่น จับคู่กับเข่านะครับเนาะแต่ว่าเข่าเป็นตัวกลับตัวเน้นเพิ่นพร้อมนะครับ นี่ครับสามหกเลขออกหกสาม คร ก็พ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่ทุกอาจารย์เนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำครับเห็นบ่เข้าตัวกลับนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์ตามกันต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ไปต่อที่ปูโคราชครับ เป็นจังไดปูโคราชบนวิ่งลูดหกตัวเดียวโอ้ยไปเข้าล่างเนาะ เอฟ ซี หกนี่ ครับก็ถือว่าเลขตัวเดียวเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับแต่ว่าส่วนล่างแท้ๆที่ปูกันให้มากก็สี่ตัวเดียว จับคู่กับหลุดไปโอ้ยมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า เลขออกหกสาม นะครับเนาะแต่ว่าบนให้วิ่งรูดหก ครับก็หลุดไป หกก็ไปเข้าล่างเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง ครับเดี๋ยววันจันทร์ก็ตามกันต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนพิมาย ครับเซียนพิมายเป็นจังไดน้อบาดนี้บนล่างโอบนวิ่งรูดสี่กับห้า สี่กับห้ากะหลุดไปเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างแปดกับเก้า แปดกับเก้ากะหลุดไป นะครับของอาจารย์เซียนพิมาย ครับธรรมดาครับ เอฟ ซี เนาะเลขกะมีเขามีหลุด เรื่องธรรมดา ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียนพิมายเนาะครับเนาะครับวันจันทร์อย่าลืมเด้อครับเด้ออาจารย์ในทรงไม้พ่อแต้มอีกเด้อ ครับมีเขามีหลุดก็ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ ครับ เอฟ ซี ก็สิพอเข้าใจ นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อนี่ครับที่พ่อแต้มลงให้เซียนบ้านนาดีเนี่ยงวดแรก งวดสองโอ้งวดงวดแรกที่แท้เนี่ยพ่อแต้มบ่ได้เอามาลง ครับเข้าห้าสอง เพิ่นให้สองห้างวดแรกเพิ่นให้มาสองห้าแต่ว่าเลขล่างออกห้าสองแม่นบ่ครับงวดที่ผ่านมานี่ครับนี่คือเป็นงวดแรกที่พ่อแต้มเอามาลง นะครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับหกเข้าหกแม่นบ่ครับ เบิ่งจับคู่ครับบานนี้ หกสามเข้าตรงๆนะครับล่าง ครับแล้วก็เลขบ่หลายหาง หกหาง นะครับ เดี๋ยวมือวัน จันทร์ตามกันต่อครับกับลาวพัฒนาเซียนบ้านนาดี จำไว้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเตรียมจะมาฝากพี่ฝากน้องอีก ครับเพิ่นเป็นอาจารย์นักคำนวณหวยลาว อันนี้พ่อแต้มกาสีเว้าตามเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะ เข้ามาตลอดนะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่บ่บ่หลุด
บ่ถึงสิบล้าน
นะครับ
ได้แปดล้าน
ครับเดี๋ยวจังใดก็ค่อยตามกันต่อนะครับเนาะ
ตีไฟมัน
ครับ
บ่ถึงสิบ
เอาเซียนนาดีบ้านนาดีพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์
ไฟมันไฟแปดได้แปดล้าน
เซียนบ้านนาดีนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้อง ครับวันจันทร์เดี๋ยวตามกันต่อนะครับเนาะ
มันป้องกันอยู่มันบ่ได้ป้องกัน
ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ <coughs> ปูศูนย์เจ็ดนะครับ ปูศูนย์เจ็ดบนวิ่งลูดหนึ่ง
แต่ว่าไฟบางนึงหันไฟบางนึงที่อันเขาจัดอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพน่ะ
หนึ่งหลุดนี่เนาะครับเอฟซี เนาะ จับคู่กะหลุดไป
มันยกเลิกเนาะ
เลขมันออกเป่าสองสอง
มันยกเลิกมันว่า
ครับล่าง
ไปบอกมันเป็นหยังคือยกเลิก
ครับโอ้ล่างนี่วิ่งเก้าก็หลุดไป
แต่ว่ามันเป็นหยังดอก มันก็ว่ามันก็เซ็ตมันก็อยากได้อยู่เงินตั้งห้าล้านนั่นบ่
นะครับ หลุดไปทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะปูศูนย์เจ็ดงวดนี้
ตีอยู่ไทยมันได้ไฟละห้าล้านเด้
ครับธรรมดา เอฟซีเนาะเลขก็มีเขาไม่หลุด
รวมถึงค่าเครื่องค่าตัว ห้าล้าน
ธรรมดา
มันว่ามันอยากได้อยู่
นะครับเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ด
เอามันเป็นหยังคือยกเลิกนะ
ครับเนาะ ครับวันจันทร์ก็มาตามกันต่ออีกกับปูศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ครับ
เงินตั้งห้าล้านไป
สุดท้ายท้ายสุดคือของพ่อแต้มนะครับ เฮ้ยพ่อแต้มกันหลุดคือกัน
ตีไฟ มันจะ
ครับสามแปดสามเก้าสามศูนย์เลขล่างออกหกสาม นี่นะสูตรเนี่ยที่มันเดินดีๆ เอฟ ซี อันแปดเก้าศูนย์เนี่ย
โอ้ยเขาเมียเขา
พ่อแต้มเอามาจับพันลุดงวดนี่ ครับ
เนี่ย
แต่ว่าสามนี่ก็เขาเนาะครับเนาะสามกับสอง ส่วนวิ่งด้วยพ่อแต้มให้สามกับสี่ก็ถือว่าเขาตาสาม
มันได้ บ่ได้เด้
ครับเตรียมกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซีนะครับเด้อ
รวยออกช่องบ้านเฮาก็รวย
ครับไปสายวิ่งสายหลุดก็จะได้อยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดไป
บ่แม่นช่องไปเป็นได้อยู่ แต่ผู้เดียวบ่เป็นหยังเด้
ครับจังไดก็วันจันทร์ก็ตามกันต่ออีกนะครับเนาะครับ
มันก็คนติดตามแต่ว่าโอ้มันบ่
คอยเบิ่งสูตรยังนำกันนำพ่อแต้ม ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
บ่ บ่ เพราะว่ามันมันมันใหญ่จากมันใหญ่จากนี้ไปแล้ว
ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ
บานที่ลงแล้ว บานที่ไปส่งไปแล้ว
ครับมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน
เออได้อยู่สองเลย เออเออที่เริ่มเฮ็ดอยู่แต่ว่าช่องนั้นเสียไปอันนั้นเสียไปซาเทียน
ครับผู้บ่สมหวังวันนี้งวดหน้าก็สุขตามกันต่อนะครับเนาะครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า
กลับขึ้นมาเก่า ขึ้นมาเก่า
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
กล้าเฮ็ดดอกแค่มันมันว่า